เอาพี่น้องครับ มีผัดผัก ใช้น้ำมันเก่านี่แหละ น้ำมันกิโล มันจะเยอะไปหน่อยนะ ทิ้งกันมั้ง น้ำมันเก่าเขาเรียกว่าน้ำมันกิโลใช่ไหม เออ ก็มีเชฟกระทะห้างเขาทำกันเราไม่มีกระทะห้างเชฟกระทะหัว เราใช้ กระเทียมแล้วก็ใช้นี่แหละ โอ้ตามเอาโอ้ย เห็นนะโอ้โหโอ้โหควันโก้แล้ว ควันโก้แล้วไม่ไหวแล้ว ไฟแรงเกิน จะได้กินดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ ไปก่อน เอาไป โอ้ เอานี่ ทำดีๆเขาไม่ดูกัน ต้องทำแบบกระทะห้างนะเชฟกระทะห้างเขา ต้องทำแบบนี้ ผัดกวางตุ้งวันนี้ ท่านประธาน ทำผัดกวางตุ้งกิน ใช้น้ำมันกิโลนะน้ำมันเก่า เขายังไงวะเราก็ไม่ได้หรอก ไม่ได้กิน โอ้โหเอาละ หมูขีดนึง ผักโลนึง ผักก็ไปโลนึง ใส่ไป เนี่ย เก็บไม่ได้หรอกเดี๋ยวทหารเขาอยู่ดี นะ ทำดีๆเขาไม่ค่อยดูหรอก เชฟกระทะห้างเขายอดวิวหลักล้าน3 ล้าน4 ล้าน30 กว่าล้านมั้ง เงินเขาได้เป็นที 5-6 แสนครึ่งล้านครึ่งค่อนล้าน เดี๋ยวจะมีคนดูบ้างเรา มันหอย มันหอย เอา ใส่ไปก่อน น้ำตาเอ้ยน้ำตาล น้ำตาลปี๊บใส่ไปเลยครึ่งโล เฮ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวก่อน แป๊บเดียวเดี๋ยวรอชิม ครบมายังไม่รู้เนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยครบไหม อ๋อส่วนอันนี้ รสดี ไม่ต้องซ่อมไม่เสียไม่ต้องใส่ เชฟเขาทำไงนะ นี่นะแตะแตะแตะ ไม่พอ โอ้เยอะแล้วไม่ใส่แล้วเอากินไป เชฟกระทะหัว ชิมดิ เป็นสับปะรดไหมไม่เป็นหรอกเป็นผัก ยังไม่พอเลย โอเค เนี้ยได้ละ แจ่ม ดูที่มันจะเป็นยังไงคลิปนี้ เอากี่วิวดีคลิปนี้100 วิว โอ้ยโอ้เอาไหนๆก็ไปละกินเลย พอ จบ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  จบจบจบ พอ เดี๋ยวก็ใส่ ไม่ทิ้งนะกับข้าวไม่ทิ้ง เอาไว้ก่อนโอเคแค่นี้แหละ จะทำต่อ ต้องมาตามเก็บแต่ละอย่างนะตามเก็บใหม่ เพื่อคลิปปังเท่านั้น เอามาล้างใหม่ จากไม่เลอะก็ทำให้มันเลอะ โอ้ ตะลุงตะหลิวหม้อไห โอ้ มีแล้วเนี่ยหมดยัง แล้วมั้ง อยากจะปังกับข้าว ต้องลงทุนอย่างเงี้ย